สวัสดีครับ ผมวิวจากช่องวิว Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Seven Knights Rebirth เช่นเคยนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Seven Knights Festival ล่าสุดเลยนะครับ ว่ามีอะไรที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในปลายปีนี้ แล้วก็ภายในต้นปีหน้ากันบ้างนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องการอัปเดตจะมีอะไรเข้ามาบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากที่จะเติมเกมนะครับ ผมขอแนะนำ Pay to Win Top Up บริการเติมเกมเติมเองเติมง่ายผ่านระบบออโต้สะดวกปลอดภัย ไม่ว่าจะฟ้ามืดฟ้าสว่างตีสองตีสามก็เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คิดจะเติมเกมคิดถึง Pay to Win Top Up ลิงก์เติมเกมและช่องทางเติมเกมอยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ เอาล่ะครับ ก็เข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ก็หลังจากที่มีการอัปเดต Seven Knights Festival ไปเนี่ย เราก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะมากแล้วก็roadmap การอัปเดตนะครับอ่ะสิ่งแรกเลยก็คือระบบ Real Time Arena นั่นเองนะครับ ซึ่งระบบ Real Time Arena เนี่ยก็จะเป็นการ พี วี พี กันระหว่างผู้เล่นนะครับ แต่ก็จะมีกฎพิเศษเพิ่มเข้ามาก็คือจะมีการแบนตัวละครนั่นเองนะครับ แล้วก็จากภาพที่เห็นนะครับ คิดว่าน่าจะแบนได้ประมาณ สามถึงห้า ตัวนะ อันนี้ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวรอระบบมาก่อนนะครับ ก็จากรูปที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นการเลือกทีมออกมาทั้งหมด สาม ทีม แต่ก็จะมีการแบนทีมฝั่งละ หนึ่ง ทีมนั่นเองนะครับ เท่ากับว่าเราสามารถใช้ได้ สอง ทีม แต่ไม่จบนะ สุดท้ายแล้วเราต้องเลือกทีมใดทีมหนึ่งมาเล่นนะครับ ก็คือเราต้องเผื่อไว้ สาม ทีมก่อน โดนตัดแบนไป หนึ่ง แล้วเราก็เลือกเล่นได้ หนึ่ง ทีมนั่นเองนะครับ ก็จากรูปที่ Official เขาปล่อยมาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จากรูปนะครับที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นภาพ render คร่าวๆเกี่ยวกับงานอีเวนต์แข่งออฟไลน์ของเกม Seven Knights Rebirth นั่นเองนะครับ ใครที่เป็นสาย พี วี พี เนี่ยรับรองได้เลยว่าน่าจะถูกใจกับคอนเทนต์นี้แน่นอนนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ raid บอสนั่นเองก็จะเป็นบอสมังกร บอสวัว บอสไฮด้านะครับ ซึ่งคอนเทนต์เนี่ยทางเกมบอกว่าจะอ้างอิงจาก Seven Knights ภาคแรกนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่ช่วยๆกันตีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรอดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งละกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ต่อมานะครับกิจกรรมใหม่เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ผมเรียกว่ากิจกรรมไอดอทละกันนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วก็จะเป็นการจับคู่อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ได้ของรางวัลนั่นเองก็เดี๋ยวรอดูรายละเอียดอัปเดตเข้ามาในภายหลังนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ แล้วก็ทางเกมนะครับก็บอกว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในช่วงคริสต์มาสนะครับ ก็จะเป็น costume ใหม่ สาม ตัวละครเอเรียลออลลี่แล้วก็อากิล่านั่นเองนะครับ ใครที่แบบว่าเออรอ costume ของน้องๆ สาม ตัวนี้อยู่ก็ไปจัดกันได้นะครับ แล้วก็การอัปเดตชุดคริสต์มาสไม่พอนะครับ ทางเกมก็มี plan ที่จะอัปเดตชุดใหม่เพิ่มเติมให้กับ สอง ตัวละคร Seven Knights ก็คือสไปค์กระโดด สิบหก เมตรนะครับ แล้วก็เจฟมังกรดำก็ไว้เดี๋ยวเราค่อยไปดูโมเดลในเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ทางเกมนะครับก็จะอัพในส่วนของล็อบบี้นะครับ แล้วก็หน้าเข้าเกมให้เป็นธีมคริสต์มาสนั่นเองเพื่อให้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะเข้ามาถึงนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับสิ่งที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่าไม่แน่ใจก็จะเป็นการกลับมาของตู้ skin แทชุนหรือแทโอหญิงนะครับ ก็จะเป็นการ rerun เนื่องจากว่าทาง dev เนี่ยเขาแจ้งมาคร่าวๆว่าเขาเห็นใจผู้เล่นฝั่ง global ที่ไม่มี costume นี้นะครับเขาก็เลยจัดมาให้เป็นการ rerun ครั้งแรกของตู้แทชุนนั่นเองใครที่แบบเอออยากได้ แทชุนหรือแทโอสาวเนี่ยก็ไปจัดกันได้นะครับ คิดว่าราคาน่าจะเท่าเดิมนะ สามหมื่นสามพัน บี้ แต่เอาจริงๆผมมองว่าทางเกมน่าจะใจดีหน่อยลดราคาสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้หวังไว้แบบลึกๆ แล้วก็การอัปเดตถัดมานะครับ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ทวีปใหม่และแน่นอน map ใหม่นะครับ แล้วก็ทางเกมนะครับก็จะมีการ spoil มาว่าจะมีกลุ่มอัศวินกลุ่มใหม่เพิ่มเข้ามาในทวีปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่ทุกคนรอคอยเลยก็คือการมาของซุนหงอคงมีเลีย แล้วก็เกลลิดัสนั่นเองนะครับ ตัวของซุนหงอคงเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มของสี่จักรพรรดิปัจจุบัน ส่วนมีเลียแล้วก็ป๋าเกลลิดัสเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มของ O sevenknight นั่นเองนะครับ ตัวมีเลียเป็น O sevenknight ของเจฟ ส่วนป๋าเกลลิดัสแน่นอน ก็เป็น O เจ็ด เค พ่อของสไปค์กระโดด สิบหก เมตรนั่นเองนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ ทางผู้พัฒนา sevenknight เนี่ยก็มีการบอกไว้แล้วนะครับ ว่าตัวของซุนหงอคงเนี่ยจะแจกให้กับผู้เล่นทุกคน หนึ่ง ตัวแน่นอน ส่วนมีเลียแล้วก็ป๋าเกลิดัสนะครับ จะมาในรูปแบบของใบสุ่ม O เจ็ด เค ให้กับผู้เล่นทุกคน หนึ่ง ใบนะครับ ก็คือสุ่มระหว่างมีเลียกับเกลิดัสนั่นเอง อันนี้คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะดีใจกันนะครับ แล้วก็ทางเกมนะครับก็มีเซอร์ไพรส์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือการมาของแฝดนรกแล้วก็พารานอสนะครับ ซึ่งถ้าจะเอาง่ายๆตอนนี้กลุ่ม Dark Knight ก็ตัวละครครบแล้วนะครับ กลุ่ม Dark Knight เนี่ยผมบอกไว้ก่อนตัวละครของกลุ่มเนี่ยก็จะมีเมลคีเพลตันโคลแล้วก็แฝดนรก แล้วก็ปิดด้วยที่พารานอสนั่นเองนะครับ เท่ากับว่ากลุ่มนี้ครบแล้วนะ แล้วก็ทาง dev บอกไว้นะครับว่าตัวของแฝดนรกแล้วก็พารานอสเนี่ยจะยังไม่มาภายในปีนี้นะ เออ แต่เขาบอกว่าคร่าวๆก็คือในช่วงของต้นปีหน้านั่นเองนะครับ ก็รอลุ้นกลุ่ม Dark Knight เลยว่ามาแล้วจะป่วนขนาดไหน แต่คิดว่าจะมาในรูปแบบของ พี วี พี มากกว่านะครับ เพราะกลุ่มเนี่ยค่อนข้างเด่นในเรื่องของ พี วี พี มากๆ แล้วก็ต่อมานะครับ การอัปเดต collab ครั้งแรกของ Seven Knights Rebirth นะครับ จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนที่ สาม ของปีหน้านั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าจะ collab อะไรเนาะ แล้วก็สิ่งต่อมาที่ทุกคนไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมาไวขนาดนี้นะครับ ก็คือระบบ Awake หรือปลุกพลังนั่นเอง ซึ่งระบบเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่เด่นมากๆใน Seven Knights ภาคแรกนะครับ ก็จะมีการนำเข้ามา ซึ่งตัวละคร สอง ตัวแรกที่ได้รับการ Awake ก็จะเป็นเดลโลนแล้วก็ซิลเวสตานั่นเองนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับทางผู้พัฒนาก็จะมาบอกเกี่ยวกับ detail ของพวกตัวละครเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าถ้ามีการ Awake เกิดขึ้นเนี่ยภาพจำของตัวละครอาจจะมีการเปลี่ยนไปบ้าง ตัวละครบางตัวอาจจะมีส่วนสูงที่มากขึ้น อาจจะมีความอลังการมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ พี่ ซี อี โอ แทโอของเราเนี่ยก็ใจดีแจกของรางวัลให้กับผู้เล่นทุกคนเลยนะครับ ต้องบอกว่าน่าจะถูกอกถูกใจกันแน่นอน โดยเฉพาะหิน skill เก้า เม็ดนะครับ ก็จะแนะนำว่าอัพเท่าที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับนะ อย่าใช้เพลิน การอัปเดตคร่าวๆใน อีเวนต์ Seven Knights Festival ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ต้องบอกว่าพวกไทม์ไลน์กิจกรรมหรืออีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ว่าอะไรจะเข้ามานะครับ แต่ที่แน่นอนวันที่ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ อะไรประมาณเนี้ยก็คือก่อนคริสต์มาสนะครับ จะมีการอัปเดต patch ของซุนหงอคงเข้ามาแน่นอนนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีตอนซุนหงอคงเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปถัดไปออกมานะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็รบกวนมาที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย